อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับนะอยู่กับผมต่อจาก Hello Tokky นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับสั้นๆเนาะกับอ่า ตัว น้ำพุโซล่าเซลล์นะครับตัวนี้ผมดัดแปลงใส่กับองค์นะครับองค์พญานาคนะครับที่ร้านเนาะก็เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันสั้นๆนะครับ ตัวนี้ราคาใน Shopee ก็อยู่ที่สองร้อยต้นๆถึงสองร้อยปลายๆนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ แบบนี้นะครับท่อตัวองค์พญานาคเราก็พันด้วยเทปพันสายไฟนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัว ดูดน้ำนะครับนะตัวดูดน้ำก็จะเล็กๆแบบนี้นะครับ ตัวกำลังไฟจะอยู่ที่เจ็ดโวลต์นะครับแล้วเราก็ ต่อสายขึ้นไปนะครับ แบบหนึ่งนะฮะ เพราะถ้าเกิดเวลาเราเราเอาออกแล้วเนี่ยเขาจะ ไม่ดูดน้ำให้นะครับ ต้องต้องถอดแล้วใส่ใหม่นะครับ อ่ะโอเค เพราะว่าบางทีอากาศมันเป็นสูญญากาศมันจะดูดดูดน้ำออกนะครับ ก็มันจะสวนทางกันก็เลยไม่ออกนะครับต้องดึงออกแล้วก็ใส่ใหม่นะครับ อ่าเมื่อกี้นี้ดึงให้ดูนะครับแล้วก็สายไฟเนี่ยเขาจะให้มาสามเมตรนะครับรุ่นนี้นะ เนี่ยแล้วผมก็ติดแผ่นโซล่าเซลล์ข้างบนนู้นเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยแผ่นเนี้ยนะครับ ข้างบนเลยนะครับแต่ถ้าโดยแสงแดดประมาณนี้แสงแดดแบบจ้าๆแบบนี้เลยนะครับก็ จะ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 พุ่งดีนะครับน้ำพุจะพุ่งดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบมีเมฆมาบังมีอะไรบังนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ จะจะเบามากนะครับแทบแทบจะไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นก็อาจจะต้องดูแสงนิดนึงนะครับว่าอย่าให้อะไรไปบังเขาเนาะพยายามใส่ในที่ที่โล่งนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับใช้งานได้สำหรับสถานที่ที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ เนาะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ ไอ้ที่ที่ที่ซื้อนะครับผมใน description นะ โอเคยังไงวันนี้มาสั้นๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับผมที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม